ไหม เคยใช้มาก่อน
เคยครับเคยเคยใช้มาก่อนนะครับ
อ๋อเป็นยังไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าผลลัพธ์
ก็ไอ แตกยอดดีครับ
อืมทุเรียนแตกยอดดีทุทุเรียน
ครับผม
ทุเรียนกี่ปีแล้วครับรับผลผลิตยังเอ่ย
ตอนได้รับแล้วครับสองปีแล้วครับผม
อ๋อแล้วเราใช้มาตั้งสองปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับลูกมันเป็นยังไงลูกสวยไหมยังไงเป็นลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับก็ก็ลูกสวยครับลูกสวยดี
อืม แตกยอดดีลูกสวยดี อืมแล้วแล้วพี่ใช้ยังไงฮะอัตราการใช้แบบไหนครับผม
ก็ผมใช้ไอ้ถังยี่สิบห้าลิตรผมใช้ห้าห้าช้อนครับ
ถังยี่สิบห้าลิตรพ่นห้าช้อนใส่ห้าช้อน
ครับผม
กี่วันครั้งหนึ่งครับผม
เจ็ดวันครับ
อ๋อเนาะทุเรียนนี่มันเหมือนลูกเลยนะ <laughs> ต้องดูแล ยิ่งกว่าลูก
ครับครับต้องดูแลอย่างดีเลยครับ
ดูแลกี่ต้นครับพี่ของพี่มีกี่ต้น กี่ร้อย
มีสามสามสิบเจ็ดต้นครับ
โอ้ได้มากี่ล้านนะพี่ปีนี้
โอ้ยังยังครับยังไม่ได้เต็มที่ครับ
อืมยังไม่เต็มที่สามสิบเจ็ดต้น
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้ได้ขายแล้วใช่ไหมฮะ
ครับพวกขายได้ เจ็ดแปดหมื่นนะครับประมาณ
อืม
ลูกยังไม่ติดดกครับ
โอ้ลูกยังไม่ติดดก แล้วพี่ใช้ร่วมกับ
ครับ
อ่ายาอื่นๆไหมตัวไมโครมิกเนี่ยนะครับ
ก็ใช้ครับร่วมกับพวกยาฆ่าแมลง
เอาผสมพร้อมกันเลย
ครับผม
อืมก็ดีเพราะว่ามีคนถามผมหลายคนนะว่าผสมพร้อม ยาฆ่าแมลงได้ไหมวันนี้พี่บุญช่วยบอกว่าผสมพร้อมกันได้เลยจะได้ประหยัดเวลาเนาะ
ได้ได้ครับผสมได้ครับ
โอ้เยี่ยม
ฆ่าแมลงเชื้อราใช้ได้ครับ
ผสมพร้อมกันได้เลย